สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ Delta Network นะ อ่า หลายคนติดอยู่การส่งข้อความยืนยันนะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองลองลองสมัครบัญชีของภรรยาดูจะได้ไหม อันนี้ให้ดาวน์โหลดตัวนี้นะ ดาวน์โหลดผมก็ไปดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ อ่า นี่ เอ็น พี เค แล้วก็ App Store นะ เป็น เอ็น พี เค เป็นไฟล์ เอ็น พี เค นะ มี Play มี Android กับ App Store นะ ผมก็ไปทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมา อ๋อ ไม่ใช่สิ หน้าแรกอยู่ไหน โอ้ เดี๋ยวลองดู หน้าแรกนะครับ หน้าแรกเขาใส่ให้เลือกประเทศแล้วก็ใส่เบอร์โทร ผมก็ใส่ไปแล้วเนาะ อ่ะ ผมก็จะเลือกไปเลย ตัวนี้ให้ใส่ช่องเนี้ยเป็น reference ไอ ดี ผู้แนะนำ อันนี้เป็นชื่อ account ของเรา เราตั้งชื่อเท่ๆได้เลย เสร็จแล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนะ ตัวนี้นะฮะเป็นการตรวจสอบ DSMS เนี่ย ผมแนะนำเลยคุณต้องไปดาวน์โหลด WhatsApp มานะ เพราะว่าถ้าส่งข้อความคุณจะยาก ยากนะ ยากนะครับ โอเค นี่นะฮะ มันไม่มีประเทศไทยให้ยืนยันใช่ไหม ให้เราเลือกต่างประเทศ อ่า เป็นโซนยุโรป เมื่อเราโหลด WhatsApp มาแล้ว ให้สังเกตตัวเนี้ยสีเขียวนะ นี่ J อันนี้เยอรมันอะไรพวกนี้นะ เราก็ อ่า เลือกสีเขียวตัวแรกเลย ขั้นตอนต่อไปนะ เทคนิคนะ เทคนิคก็คือคุณต้องเอาที่อยู่ เอ้ย ไม่ใช่ เอาเบอร์โทรที่คุณจะได้เนี่ย เบอร์โทรนี้นะ เอา คุณต้องไปเพิ่มที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ก่อนนะ พยายามใช้ WhatsApp นะฮะ อันนี้ขึ้นมาแล้วนะ ผมก็จะเพิ่ม อ่า เพิ่มผู้ชื่อใหม่เหรอ จุ๊บ นี่นะ ผมจะเป็น Delta Delta สองแล้วกัน เพราะว่าผมทดสอบไปแล้วหนึ่งรอบนะ โอเค Delta สองนะ คราวนี้พอเราเพิ่มเสร็จแล้วให้เรามาคัดลอกตัวเนี้ย ตัวนี้นะ รหัสที่เราจะยืนยัน จากนั้นให้เราไปที่ WhatsApp นะครับ ตัวนี้นะ พอไป WhatsApp เนี่ย ผมลองทดสอบยืนยันไปรอบหนึ่งแล้ว ก็คืออยากจะทำให้ อยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆลองนะ ปึ๊บ Delta Delta สอง ตัวนี้นะ โลโก้เขาขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ เราก็จิ้มเข้าไปเนี่ย ปึ๊บ เนี่ย อ่ะ ขึ้นมาสองขีดนะ ถ้าขึ้นมาสอง สอง ถูกสองครั้งเนี่ย แสดงว่าการยืนยันผ่านแล้ว ให้เรากลับไปที่แอปนะครับ ผมลอง กลับมาที่แอปเนี่ยมันก็จะมีข้อความว่าคุณยืนยันแล้วนะเรากดต่อไปนะ นะครับ แล้วมันก็จะหมุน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 แบบนี้นะ แล้วก็รอสักพัก อ่า ขึ้นว่าอะไรเมื่อกี้ ผ่านแล้วนะ โอเค อ่า ผมลอง ถ้าใช้เบอร์โทรยืนยันนะ ค่อนข้างจะมีปัญหานะ พยายามใช้ WhatsApp นะ โอเค ไปโหลดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขุดเมื่อกี้นะ ก็จิ้มขุดเลยนะครับ ไม่ยากนะฮะ อ่ะ ก่อนจะจบนะ ตัวเนี้ย โล่ความปลอดภัยนะ เพิ่มเลย คราวนี้ผมก็มี มี มีเบอร์อยู่แล้ว อ่ะ ประเทศไทยใช่ไหม ชื่อนะ ชื่อผมเองนั่นแหละ เครื่องนี้เป็นเครื่องภรรยา J อ่ะ ก็ กดส่ง รหัสผ่านของเรานะครับ ชื่อ ให้เราเพิ่มห้าคนจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้เพิ่มไปแค่คนเดียวนะ โอเค เดี๋ยว ดู เทคนิคไม่มีอะไรนะ เรื่องการยืนยันเบอร์โทรนะ เทคนิคคือการใช้ WhatsApp นะ โอเค ลากันไปตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ